กางแผนปรับโฉม ตลาดจตุจักรปั้น Soft Power แลนด์มาร์คเที่ยวไทยดึงรฟท.ร่วมลงทุน นายสุขสันต์ กิติสุภกร ประธานกรรมการบริหารสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร สงตกรุงเทพมหานคร กล่าวว่ากรุงเทพมหานครร่วมกับคณะกรรมการ Soft Power เตรียมปรับปรุงพื้นที่ตลาดนัดจตุจักร ให้ได้รับการพัฒนาเป็น Soft Power หมุดหมายด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปะสตรีทฟู้ด อาหารไทยร้านค้าที่มีความเป็นไทยเบื้องต้นได้วางแผนที่จะศึกษาความเป็นไปได้ในการดำเนินงานว่าทำอะไรได้ก่อนบ้าง และจะสามารถพัฒนาไปไหน แนวทางใดตลอดจนศึกษาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในภาพรวมย้ำให้ดำรงผู้ค้าเอาไว้คาดว่า จะดำเนินการศึกษาในระยะสั้นแล้วเสร็จในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้จากนั้นจะนำผลการศึกษาไปใช้ในการพัฒนาเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดก่อนจะนำเข้าบรรจุในวาระการประชุมของคณะกรรมการ Soft Power เพื่อพิจารณาต่อไป ประธานกรรมการบริหารสเสืององูตเต่ากทมกล่าวอีกว่า ในการพัฒนาเฟสแรกจะต้องขออนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.เห็นชอบด้วยซึ่งอาจจะทำงานร่วมกันระหว่างสงตกรุงเทพมหานครกับรฟท.ในรูปแบบลงทุนร่วมกันหรือรูปแบบอื่นๆที่เป็นไปได้นอกจากนี้จะมีการจัดตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมาบริหารงานส่วนนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มีความสอดคล้องกับนโยบาย Soft Power ของรัฐบาล รัฐบาลมุ่งหวังที่จะทำให้ตลาดนัดจตุจักรเป็น Soft Power เป็นแหล่งช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แต่ในขณะเดียวกันการพัฒนาต้องทำให้ผู้ค้าในตลาดนัดสามารถขายสินค้าได้ด้วยความหลากหลาย และในอนาคตในภาพใหญ่จะต้องทำแผนประชาสัมพันธ์ในระดับประเทศ ซึ่งนำเสนอแลนด์มาร์คจุดหมายที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเที่ยว ดังนั้นการปรับปรุงและพัฒนาตลาดจะต้องเปลี่ยนโฉมให้ทันสมัยสวยงามมีสินค้าที่หลากหลายที่จะนำพา Soft Power ของไทยไปสู่ชาวโลก ให้ได้แม้จะต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่ถ้าทำได้สำเร็จจะคุ้มค่ามาก ซึ่งเราหวังให้การปรับโฉมได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมภายในระยะเวลาหนึ่งปี นายสุขสันต์กล่าว